ฉันต้องการเข้าหาหวัดดีชื่อคำผ่าน ฉันสื่อสารน้ำปรารถนารักจริงบ้านๆไม่หวือหวา เธอไม่สนหรูหราเธอไม่ถือสา อยู่จนหมดลมใครขัดในข้อหาเขาก็ผ่านกับลำเพยเธอจ๋า คำผ่านลำเพยเขามาสมแต่งเลย มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือคำผ่านลำเพย ลำเพยหักแบบบ่เคยมาเป็นครูคำผ่านลำเพย ก่อนก็ผ่านเจ้าลำเพยโรมิโอจูเลียมันใช่ ฉันยโสเธอคนที่ไหนโตที่นนท์ลองทั่วอยากเดทไหนตัวเธอน่ารักมุงมิงไม่ไหวพี่จะเป็นกุญแจไขปัจจัยไม่สาย โฮลีห่วยบ่บงไงคือกลวยคุณทางจดหมายหูคุณค่าหลายเธอก็วัด10 วันพี่รอนับวันเปิดดูปฏิทินที่นัดกันพอเจอเราสองมุมดวงจันทร์ดวงตาเราแต่มองตาพี่บอกจะคุยมากกว่านี้ให้เธอมีความสุขสร้างรอยยิ้ม happy ending ไม่ทิ้งแต่ลูกครอบครัวพูดชีส
ข้อดีของการนอนน้อยเนี่ยทำให้เรามีเวลาคิดถึงเขาได้มากขึ้น ข้อเสียของการนอนน้อยเนี่ยทำให้เรามีเวลาฝันถึงเขาน้อยลง
ฉันต้องการเข้าหาหวัดดีชื่อคำผ่าน ฉันสื่อสารน้ำปรารถนารักจริงบ้านๆไม่หวือหวา เธอไม่สนหรูหราเธอไม่ถือสา อยู่จนหมดลมใครขัดในข้อหาเขาก็ผ่านกับลำเพยเธอจ๋าคำผ่านลำเพยเขามาสมแต่งเลย มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือคำผ่านลำเพย ลำเพยหักแบบบ่เคยมาเป็นครูคำผ่านลำเพย ก่อนก็ผ่านเจ้าลำเพยโรมิโอจูเลียมันใช่
พี่แค่มาบอก
ฮู้แล้ว ฮู้ตั้งแต่อยู่ มศ.3 ละ
เออแล้วก็ดี จะได้รู้ว่าใจมั่น
ฉันยโสเธอคนที่ไหนโตที่นนท์ลองทั่วจากเดทไหนตัวเธอน่ารักมุงมิงไม่ไหวพี่จะเป็นกุญแจไขปัจจัยไม่สายถึงเวลาแหกขันหมากย้อนดูวันๆต้องเคี้ยวหมากของแก้มจุบหน้าผากก่อนกลับลำเบยน้ำผ่านปักหลักพูดตรงมาเสียหลักยอมแล้วผ่านนึกอะ
ข้อดีของการนอนน้อยเนี่ยทำให้เรามีเวลาคิดถึงเขาได้มากขึ้น ข้อเสียของการนอนน้อยเนี่ยทำให้เรามีเวลาฝันถึงเขาน้อยลง
ฉันต้องการเข้าหาหวัดดีชื่อคำผ่าน ฉันสื่อสารน้ำปรารถนารักจริงบ้านๆไม่หวือหวา เธอไม่สนหรูหราเธอไม่ถือสา อยู่จนหมดลมใครขัดในข้อหาเขาก็ผ่านกับลำเพยเธอจ๋าคำผ่านลำเพยเขามาสมแต่งเลย มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือคำผ่านลำเพย ลำเพยหักแบบบ่เคยมาเป็นครูคำผ่านลำเพย ก่อนก็ผ่านเจ้าลำเพยโรมิโอจูเลียมันใช่ เป็นหยังเจ้าบ่ฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างกูบ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หากเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ซอยฟังกันแน่ ซอยฟังกันแน่ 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 ซอยฟังกันแน่คอยยโสเจ้าเป็นคนมองใดอยากสิฮู้ว่าเจ้าลูกไผคอยสิได้ไปฝากตัวไว้บอกทุกชาติเป็นไปได้ถ้าเจ้ามากบอกคอยแน่สิได้ไปฮับโดนแล้วครับคอยคือทอแต่เจ้าบ่ลับเป็นจังสีเฮาคงต้องพัก Holy shit เธอลองฟังกันหน่อยเด้ ก็ไม่อยากพูดบ่อยเน่ เธอชอบนู่นไม่ชอบนี่เธอรุ่นน้องกูรุ่นพี่แล้วสเปนหนักกับมาเน่ทุ่มไปหมดตัวเพราะกูคิดว่ากูชัวร์คบมาตั้งนานแต่สุดท้ายก็ไม่ชัวร์ได้มาทุกอย่างแล้วทำไมยังดูห่างเธอบอกว่า same แล้วทำไมยังดูต่าง คอยบ่อยากสิเสียเจ้าให้ไปอยู่น้ำเขาคอยบ่ได้สิทิมเจ้าคอยแค่อยากสิว่าเป็นหยังเจ้าบ่ฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างกูบ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หากเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ซอยฟังกันแน่ ซอยฟังกันแน่ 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 ซอยฟังกันแน่คอยยโสเจ้าเป็นคนมองใดอยากสิฮู้ว่าเจ้าลูกไผคอยสิได้ไปฝากตัวไว้บอกทุกชาติเป็นไปได้ถ้าเจ้ามากบอกคอยแน่สิได้ไปฮับโดนแล้วครับคอยคือทอแต่เจ้าบ่ลับเป็นจังสีเฮาคงต้องพักเป็นหยังเจ้าบ่ฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างกูบ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หากเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ซอยฟังกันแน่ ซอยฟังกันแน่ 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 ซอยฟังกันแน่เป็นหยังเจ้าบ่ฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างกูบ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หากเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ซอยฟังกันแน่ ซอยฟังกันแน่ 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 ฉันไม่ต้องการสาวบางโพต้องการสาวลูกทุ่งเอื้อนอย่างโฟลว์โอจะมอคอยยาโซบางไฟโกสัดส่วนสึกเจ้าก็อยากตอบโต้เวลาเห็นเจ้ามันโออะโอเจ้าแม่ของลูกโอเอินฟังแน่โอ โอฮะโอ ฉันยังมีหมอประจำ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง คอยแวะสาวลูกทุ่ง ฉันยังมีหมอประจำ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง คอยแวะสาวลูกทุ่ง คนมองใดบ่ต้องเว้าคอยมักสำเนียง บ่ต้องไปถามหมู่ดอกเศร้า สดสดบ่เรียบเรียงเฮาอีสานคือกันถึกตัวดูคือกันถึกฮักแล้วถิ่มกันเฮาต่างมีฝันบ่ได้เฮ็ดหยังเห็นเจ้าของข่อยมีความหวังผิวขาวการแต่งตัวอีสานอินเตอร์ ข่อยฮักหลายเต็มโตอีสานอินเตอร์ เจ้ามวนยาวลำโกสาวลูกทุ่งอินเตอร์ข่อย เฮ็ดแล้วบ่ถอยข่อยบูสาวลูกทุ่งอินเตอร์ข่อย ลูกเซี่ยวเมกันอีสานต้องพออยู่ลาวอีสาน บ่เป็นคู่ควรบ่สานอีสาน we love อีสานอีสานเฮ็ดมาเองบ่มีไผให้ทายเฮ็ดบ่โดนจะบ่ขี้ให้ เฮ็ดมาเองบ่มีไผให้ทายเฮ็ดบ่โดนจะบ่ขี้ให้ ฉันไม่ต้องการสาวบางโพต้องการสาวลูกทุ่งเงินอย่างโฟลว์โอจะมอคอยยาโซบางไฟโกสัดส่วนสึกเจ้าก็อยากตอบโต้เวลาเห็นเจ้ามันโออะโอเจ้าแม่ของลูกโอ เอินฟังแน่โอ โอฮะโอ ฉันยังมีหมอประจำ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง คอยแวะสาวลูกทุ่ง ฉันยังมีหมอประจำ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง คอยแวะสาวลูกทุ่งลูกเซี่ยวเมกันอีสานต้องพออยู่ลาวอีสาน บ่เป็นคู่ควรบ่สานอีสาน we love อีสานอีสานเฮ็ดมาเองบ่มีไผให้ทายเฮ็ดบ่โดนจะบ่ขี้ให้ เฮ็ดมาเองบ่มีไผให้ทายเฮ็ดบ่โดนจะบ่ขี้ให้โอฮะโอ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง ฉันยังมีหมอประจำ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง คอยแวะสาวลูกทุ่ง ฉันยังมีหมอประจำ Baby ไม่หมอลำ ใจแต่อะดรีนาลีนพุ่ง คอยแวะสาวลูกทุ่ง
แล้วเป็นทุกข์กับมันไหม
เหมือนผมยังอยู่ ความรู้สึก เหมือนแค่ตอนนี้ตัวผมอยู่เนี่ยแต่ ความรู้สึกทุกอย่างผมยังอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ ผมยังไม่ได้ออกมา
เกี่ยวกับอะไรเหรอ มีอะไรอยากจะเล่าให้ผมฟังเพิ่มอีกไหม
อืม ผมน่าจะอยู่คนเดียวเยอะเกินไปจริงๆนะเนี่ย ไอ เรื่อง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมยังไม่ได้เล่าให้ฟัง
เกี่ยวกับ
มันทำให้ผมอยู่ภวังค์ ผมไปเจอเขามา
อืม
Back on your bullshit. How you like to push it. Got me feeling so stupid. 'Cause I'm misunderstood. I'm only human. Sometimes I can't see if things are illusion. So hurtful, we both know. When the weeknights come around is when I feel like I'm safe and sound. But why does it have to be that way? When every single day could feel this great.
ทุกครั้งที่เกิดเรื่องคำถามคือทำไมต้องเป็นกูเสียใจเจ็บกายทำไมระบทเวียนมากมายเหมือนรู้ขึ้นเข้าใจสุดท้ายแยกไงอ่ะเพราะจังหวะชีวิตกับความคิดมันยังไม่รู้พอในนิดเช่นเดียวกับไหวพริบโอ้เธอไม่ในพร้อมดังนี้เราไปคู่พร้อมเธออีกคนเราไปด้วยดีหรือเพราะฉันไอไม่กล้าพอเลิกกันแล้วเธอโล่งฉันไม่รู้สึกบรรลุรู้สึกโง่ไม่ยอมมนุษย์ไปแค่มนุษย์รู้ถึงความปวดสุดเพียงแต่กูระบายบรรเทาทุกข์เรื่องเล่าและคำเจ็บเหมือนโดนทุบไม่ก็ไม่กูหัดเปิดแต่ทำไมต้องเกิดจะเกิดที่กูเหอะ ไม่รู้อย่างนี้นะถึงตอนนี้เรา very very happy
Back on your bullshit. How you like to push it. Got me feeling so stupid. 'Cause I'm misunderstood. I'm only human. Sometimes I can't see if things are illusion. So hurtful, we both know. When the weeknights come around is when I feel like I'm safe and sound. But why does it have to be that way? When every single day could feel this great.
ผมยังคิดไม่เป็นผมยังกับตัวเองทำเพลงรู้ถึงความรู้สึกตัวเองก็ใจชัดเจนอ่ะ ผมก็ยังไม่พอต้องการลองที่ได้ความบั่นทอนใจเขาใจเรายังไม่รู้ใจคอ ผมยังคิดไม่เป็นผมยังกับตัวเองทำเพลงรู้ถึงความรู้สึกตัวเองก็ใจชัดเจนอ่ะ ผมก็ยังไม่พอต้องการลองที่ได้ความบั่นทอนใจเขาใจเรายังไม่รู้ใจคอ
Back on your bullshit. How you like to push it. Got me feeling so stupid. 'Cause I'm misunderstood. I'm only human. Sometimes I can't see if things are illusion. So hurtful, we both know. When the weeknights come around is when I feel like I'm safe and sound. But why does it have to be that way? When every single day could feel this.
มิก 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 เรา ไปแล้วนะ
มิก คุณมิกครับ คุณมิกครับ
ครับ เราพูดถึงไหนแล้วนะครับ
เอ้ยเจ้าแตะสร้างดาวบอมีดีออกสมกระดอ สร้างดาวสร้างดาวสร้างดาวเตะสุตาบอดขอให้บอก คอยมีสร้างดาวบอใส่กุชชี่หรือวิตตอง สร้างดาวสร้างดาวสร้างดาวเตะเอิบสู้หอบเบิกกระจอก สร้างดาวสะบัดขาซ้ายขวาสร้างดาวเตะปากสูงสูดาวสร้างดาวเอามาตีนสร้างดาวรูปนาแน่สร้างดาว สร้างดาวสะบัดขาซ้ายขวาสร้างดาวเตะปากสูงสูดาวสร้างดาวเอามาตีนสร้างดาวรูปนาแน่สร้างดาวกูใช้เท้าแตะเข้าหน้ามึงแปะฟิลมันยากเกินก่อแกะไม่แปลก10 กว่าปีมันไม่แดกคนแดกสัตว์เหมือนกันแหละดีเฮียคนละแบบกูใส่ตรงๆไม่แย่มึงใจกูเผื่อแผ่จะไปจนแก่ถ้าตายไปรถแหกมึงเซิร์กันแม่อย่าเสียใจจำไว้จากไปแต่อยู่ในใจมึงเสมอแหละมันก็เย็บเล็ดชิคกูมีแค่เท้าแตะห่วยมาท้าโซคักสนับบังแกล้งกล้าโซอีโกสนับกูคืออีโต้ไข่สีสันดีสายสีสุคือปีโป้เมนูบออโตยูบังไฟกูโกบังสูงก็สู่ผลงานหรูในทุนกันหูบันเนมพันช์ไลน์ทุกบายิ่งหลายกระสุนธรรมดาโดนเหยียดดูถูกดูหนามาแน่เขาเอาสร้างดาวทู เจ้าแตะสร้างดาวบอมีดีออกสมกระดอ สร้างดาวสร้างดาวสร้างดาวเตะสุตาบอดขอให้บอก คอยมีสร้างดาวบอใส่กุชชี่หรือวิตตอง สร้างดาวสร้างดาวสร้างดาวเตะเอิบสู้หอบเบิกกระจอก สร้างดาวสะบัดขาซ้ายขวาสร้างดาวเตะปากสูงสูดาวสร้างดาวเอามาตีนสร้างดาวรูปนาแน่สร้างดาว สร้างดาวสะบัดขาซ้ายขวาสร้างดาวเตะปากสูงสูดาวสร้างดาวเอามาตีนสร้างดาวรูปนาแน่สร้างดาว ใช้ช้างดาวหาหลักล้านพวกมึงก็ติดแน่นใช้วิธีกาวตาช้างติดไม่ได้คงเย็บแล้ววิธีมันโคตรล้างตีนเหม็นแม่ใส่แบรนด์เนมไปล้างจำใหญ่ที่งานช้างไม่รับผิดชอบอีช้างเย็ดแต่พวกมึงโชว์สเปคโชว์โคดีนยุกูนี่โปรผสมแม่โอเป็นโปรเลิกมาสมโปรทูรู้ไหมมาทำงี้ละแม่เย็ดคิดเล็กน้อยๆคิดเยอะคิดมากขึ้นไว้แต่ได้คือมาแบบ on point ลูกกูไม่จอยไม่เอาบ้องอะท็อปพับกูท็อปคลาสท็อปอากูช่วยดีกว่านักบาสใส่ช้างดาวเอ็นไนกี้ออแอดดีนะครับเครื่องประดับทั้งตัวไม่เต็มกูยังฮาร์ดเอกลักษณ์มันเด่นทุกประเทศได้กรีดการ์ดกูตัวจบไม่สตาร์ทได้ความดังผู้สืบทอดใช้ซึมซับเจ้าแตะสร้างดาวบอมีดีออกสมกระดอ สร้างดาวสร้างดาวสร้างดาวเตะสุตาบอดขอให้บอก คอยมีสร้างดาวบอใส่กุชชี่หรือวิตตอง สร้างดาวสร้างดาวสร้างดาวเตะเอิบสู้หอบเบิกกระจอกสร้างดาวสะบัดขาซ้ายขวาสร้างดาวเตะปากสูงสูดาวสร้างดาวเอามาตีนสร้างดาวรูปนาแน่สร้างดาว สร้างดาวสะบัดขาซ้ายขวาสร้างดาวเตะปาก สูงสูงดาว สร้างดาวเอามาตีนสร้างดาวรูปนาแน่สร้างดาว
Hey, bomb, drop that beat.
กูต้องดื่มดูดเพียวรับอารมณ์ในทีเดียวไม่รู้กูไปตอนไหนรู้ว่าทำได้ของเดียวกูเป็นงี้คนเดียวของแรเรียวอยู่ที่กูผู้เดียวมันอยู่ในสายเลือดเรื่องแบบนี้มีครั้งเดียว ภูมิใจได้ทำมันมีครั้งเดียวเสียใจเสียมันเป็นครั้งเดียวกูหลายรวมใช้ได้ครั้งเดียวเพราะกูรู้ใช้ได้ครั้งเดียวฟังเพลงเป็นจิตแพทย์กูฟังทำแล้วกลับมานั่งดูปรับเพิ่มในตัวกูได้ครั้งเดียวกูจำเดียวเก็บของเทปเป็นทองแล้วบ้านที่มึงซื้อมาเรียวสกิลยังว่า for real กูไม่ใช่จุดสำเร็จสพร้อมประเด็จจะพูดเตรียมเก็บไม่เจ็บไม่เข็ดไม่มีขอบเขตไม่ถูกเสลดเสียงมึงช่วงเทเด็ดถอดส้นนาฬิกาแหวนตัวมึงอย่างเดียวโชว์ให้ดูครั้งเดียวรอบนี้กูรู้คนเดียวเพราะอันตรายมีไว้กูตายคนเดียวไม่ขอโอกาสกูเอาครั้งเดียวอยากจะคำว่าแพงทุกสิ่งทุกอย่างกูแวร์ขนาดพวกมึงปล่อยกูลอยแพช่วงแรกมีขาดแคลนช่วงหลังกู well plan ไม่ใช่ยิ่งใหญ่มัน grand หรูหราไม่ใช่โรงแรมกูหูหนาหูหนีไม่ยอมไม่สิงหูเบาถ้าเดาไม่หนีมันยอมให้สิง กูก็รู้ทำได้ครั้งเดียวไม่คิดว่าเป็นตัวกูคนเดียวใครจะรู้มันได้แค่ครั้งเดียวจะคิดว่าเบากว่ากูคนเดียวกูก็รู้ทำได้ครั้งเดียวไม่คิดว่าเป็นตัวกูคนเดียวใครจะรู้มันได้แค่ครั้งเดียวแค่คิดว่าเบากว่ากูคนเดียวกูต้องดื่มดูดเพียวรับอารมณ์ในทีเดียวไม่รู้กูไปตอนไหนรู้ว่าทำได้ของเดียวกูเป็นงี้คนเดียวของแรเรียวอยู่ที่กูผู้เดียวมันอยู่ในสายเลือดเรื่องแบบนี้มีครั้งเดียว ภูมิใจได้ทำมันมีครั้งเดียวเสียใจเสียมันเป็นครั้งเดียวกูหลายรวมใช้ได้ครั้งเดียวเพราะกูรู้ใช้ได้ครั้งเดียวฟังเพลงเป็นจิตแพทย์กู ปรับเพิ่มในตัวกู กูก็รู้ทำได้ครั้งเดียว ไม่คิดว่าเป็นตัวกูคนเดียว ใครจะรู้มันได้แค่ครั้งเดียวแค่คิดว่าเบากว่ากูคนเดียวกูต้องดื่มดูดเพียวรับอารมณ์ในทีเดียวไม่รู้กูไปตอนไหนรู้ว่าทำได้ของเดียวกูเป็นงี้คนเดียวของแรเรียวอยู่ที่กูผู้เดียวมันอยู่ในสายเลือดเรื่องแบบนี้มีครั้งเดียว ภูมิใจได้ทำมันมีครั้งเดียวเสียใจเสียมันเป็นครั้งเดียวกูหลายรวมใช้ได้ครั้งเดียวเพราะกูรู้ใช้ได้ครั้งเดียว
ต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บ่ยิงยโส ยโสยโสต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโส God damn คอยมึงซื้อยโสธร God damn คอยมึงซื้อยโสธร God damn กูมึงซื้อยโสธร God damn กูมึงซื้อยโสธร ต้นกำเนิดมาจากยโสใจแม่งเด็ดมีแค่ยโสทุ่มทุกสิ่งมีแค่ยโสยอมตายได้ที่กูบอกยโสอีสานแรปแนวบ้านถ้าแรปได้สวีทีมาช่วยคุม back เสื้อยืดกางเกงยีน Converse ดูธรรมดาแต่เบรกกูมาเซิร์ช
โอ้ยพอนี่มันยโสธรซายังมาตามไม่เท่า
ฟังให้ดีกูมักเทินถึงเทียดพวกกูมีของดี พวกกูวินไม่ได้แค่ bling เหมือนเดิมเด็กอีสานติดเด่นเย่ใช้เวลาไปกับรามตอนกูมาพวก fake rap อยากล่าหูบังคับบ่เคยมาก เอาทุกอย่างมาอวดคักกูเริ่มมาจากศูนย์บอกคอยแค่พวกสูกูมีหมดทุกอย่างพวกมึงอย่ามาศูนย์เศร้าชิงฉับทำให้พวกกูดีจัด work hard สัตว์บอกคำหล่อมาเป็นหลักแรปเป็นแค่ยาโสไม่เคยจะ say no วางแผนและโจโฉเพราะกูจะ blow โออีแม่ตามหาฝันถ้าผมแน่ เพื่อบ้านเกิดกูไม่แคร์ขอให้เกิด เบียวบีและวีมึงควร respect ถ้ายังไม่เจ๋งมึงอย่าเพิ่ง obsess ยโสยโสมึงอย่าทำกูโมโหเพราะกูมาจากยโสต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโสต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโส God damn คอยมึงซื้อยโสธร God damn คอยมึงซื้อยโสธร God damn กูมึงซื้อยโสธร God damn กูมึงซื้อยโสธรตัวมาได้เพราะยโสมึงกับกูคนละ flow รำกูสดขอแม่งสดถ้าไม่เจ๋งจริงพวกกูฆ่าจนหมดไม่ได้อยู่บ้าน4 ปีเพราะกูไฟไปสพีกลับมาอยู่ในโหมดเดิมหาสิ่งใหม่ไม่คิด turn อยู่ไปนานกูลองเทิมลองดูที่กู earn อีพ่อครับอีแม่ครับผมเฮ็ดสิ่งที่ฮักอย่าบังคับผมหลายทุกสิ่งมีความหมายถ้าใช้มันให้เป็นทุกอย่างหมดสลายกูพูดตรงกูมาตรงชื่อเรียกกูว่าวง ยังไม่ satisfied ต้องไป worldwide ถ้าไม่ worldwide มึงจะทำทำไม กู speed ออกเป็นไฟตอนกู rap on the mic กี่สมัยกูยังไหวไม่เคยลืมมาจากไหนถ้าไม่ชอบก็อย่าฟังแต่กูนั่งอยู่บัลลังก์พวกกูมีบริวารให้ได้ feel ในภวังค์ Oh God Oh Lord กูได้อยู่ในบิลบอร์ดเหมือนกูได้รับ award ขอบคุณที่ support พวกกูแนว import เรกูหนักกับ Oxford กูมี SDC Record Introduce myself กูมาได้ด้วย help เด็กอีสานอีสานมีแต่ของใช้พวกมึงกล้า fight กูไรเบียวบีและวีมึงควร respect ถ้ายังไม่เจ๋งมึงอย่าพึ่ง obsess ยโสยโสมึงอย่าดูถูกยโสเพราะกูมาจากยโสต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโสต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโส God damn คอยเพิ่งซื้อยโสธร God damn คอยเพิ่งซื้อยโสธร God damn กูเพิ่งซื้อยโสธร God damn กูเพิ่งซื้อยโสธร ต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโสต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส บอยิงยโส ยโสยโส God damn คอยเพิ่งซื้อยโสธร God damn คอยเพิ่งซื้อยโสธร God damn กูเพิ่งซื้อยโสธร God damn กูเพิ่งซื้อยโสธร
เมื่อก่อนกูลงไปกับแสงสีเสียงใช้สุรุ่ยสุร่ายฉันไม่เป็นจนกูเสียกระเตือนอะไรมาเงียบกูเถียงอารมณ์ยังไม่ได้ยำอีกเขียงเดี๋ยวนี้พร้อมจัดเปิดเสียงแสงสว่างส่องมาไม่ต้องหาแสงวิวแสงแค่ตัว1,800,000แต่ละงานไม่เท่ากันไม่หิวแสงยืนเฉยส่องเองดูแสง แสงสว่างทุกแสงส่องมา ส่องมาทุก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 แสง แสงสีเสียงตอนนั้นกูมีแสงเห็นความจริงไม่มีแฝงกูเป็นคนมีแผนชอบทำอะไรแผลงแผลงสืบไปได้ละแขนงมันในมือถือกูมีแถมเคยหลงไปกับแสงสีเสียงอยากอยู่สูงสุดเอาชื่อเสียงตอนนี้ช่างแม่งเล่าเรื่องเขียนแล้วกูทำจนตายไม่เกษียณกูตายยังได้ยินเสียงที่ทำมากูภูมิใจดูแลสุขภาพร่างกายเพราะมีเรื่องเล่ามากมายแล้วจากปู่ย่าตายายจนพ่อมีลูกสาวลูกชายถูกผิดผิดพลาดลูกผู้ชายลูกผู้ชายกล้าได้กล้าเสี่ยงลูกผู้ชายจริงถ้าคนรู้จักไม่ควรเหวี่ยงถ้าลูกผู้ชายจริงหยุดคิดเรื่องเกี่ยงลองเอาลูกผู้ชายแบบกูทุกครั้งไม่เอี่ยม กูต้องการเน้นความจริงในแสง ส่องมาทุกแสงและพรสว่าง ตัวหิวหิวไม่ถึงกับหิวแสง ส่องมาทุกแสงและพรสว่าง เมื่อก่อนกูลงไปกับแสงสีเสียงใช้สุรุ่ยสุร่ายฉันไม่เป็นจนกูเสียกระเตือนอะไรมาเงียบกูเถียงอารมณ์ยังไม่ได้ยำอีกเขียงเดี๋ยวนี้พร้อมจัดเปิดเสียงแสงสว่างส่องมาไม่ต้องหาแสงวิวแสงแค่ตัว1,800,000แต่ละงานไม่เท่ากันไม่หิวแสงยืนเฉยส่องเองดูแสง แสงสว่างทุกแสงส่องมา ส่องมาทุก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 แสง แสงสว่างทุกแสงส่องมา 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 แสงสว่างทุกแสงส่องมา
กูต้องการเน้นความจริงในแสง
Bankroll to the top, baby.
กูไม่ชอบทำเล็ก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 คนวีสไปไปเก๊ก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 ทำอะไรกูมี sense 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 ไม่ต้องเคล็ดหรือเวะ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 ดูกูมีแต่เฮ็ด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 แม่ยังไม่ชอบทำเล็ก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 ของไม่เล็กของใหญ่ทำใหญ่โตยิ่งใหญ่บ้านกูเรียกพ่อพ่อ เยอะคักเกินไปอลังการ เกินเบอร์ยิ่งใหญ่อลังการ เยอะคักเกินไปอลังการ เกินเบอร์ยิ่งใหญ่อลังการ เพลงกูไม่ได้มีแต่เซ็ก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 ไม่ใช่เอาเครื่องตรวจ test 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 ไม่เคยทำ mixtape มีแค่เปลี่ยน beat range พอไม่ลงตัว change reset กูไม่ชอบอ้อมต้อง direct ได้กำไรบ้างบางของเจงไม่ใช่ยุคผู้ใหญ่ไม่ชอบ reject ใช้วิธีกูยัง success ปลอกที่ยัง fresh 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 แต่กูต้องคิวมันแก้เคล็ดได้เพราะความจริงเย็บไม่พวกมึงรู้สึกเคว้งฟิวเฉพาะถึงจะ get ที่มาเล่นเคมีอารมณ์มันกำลัง express ดี quit codeine มันติดคาเฟอีนกัญชามีแต่ยังไม่อยาก keep clean งานศิลปะไม่มี QC ระดับกูไม่ request ไม่มีทำเล็กเล็กต้องเฮ็ดเฮ็ดอย่างยิ่งใหญ่แบบ เป็นหยังเขาได้ให้ขนาดนั้นสิได้บ่คือสูบ่เฮ็ดซ้ำเฮ็ดจังซี่ก็ฮู้คือไผโลด มาจังซี่โพดหลายโพดพอเป็นหยังก็ได้ให้ขนาดนั้นสิได้บ่คือสูบ่เฮ็ดซ้ำเฮ็ดจังซี่ก็ฮู้คือไผโลดเขามาจังซี่โพดพอ กูไม่ชอบทำเล็ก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 คนวีสไปไปเก๊ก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 ทำอะไรกูมี sense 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 ไม่ต้องเคล็ดหรือเวะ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 ดูกูมีแต่เฮ็ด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 แม่ยังไม่ชอบทำเล็ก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 ของไม่เล็กของใหญ่ทำใหญ่โตยิ่งใหญ่บ้านกูเรียกพ่อพ่อ เยอะคักเกินไปอลังการ เกินเบอร์ยิ่งใหญ่อลังการ เยอะคักเกินไปอลังการ เกินเบอร์ยิ่งใหญ่อลังการ โพดหลายโพดพอ เยอะคักเกินไปอลังการ โพดหลายโพดพอ เกินเบอร์ยิ่งใหญ่อลังการ โพดหลายโพดพอ เยอะคักเกินไปอลังการ โพดหลายโพดพอ โพดพอ Hey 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 เฮ้ยไม่ VKL มาทำพับพอน้องร้อนเมพับและอยากสวนกันได้ไม่ฟูพับ This is hip hop แค่กินได้ก็ฮัทมีความเป็นตัวเองพับเพิ่งไม่ใช่เอานิ้วชี้มึงกับพับงานการกูพับพับว้าวเพื่อนเธอพับพับ on top วันเลยลอลิพับทำพักสนาม Black Ops กูไม่ได้วอล์กเนี่ยโซมูวอลนายทุนก็สปอนเซอร์มันแฟนชอบงอ กูเป็นแบบนี้อยากได้จังไม่ขอ รู้เยอะรู้มาก they don't want วงเฮียกู back with mask protect fake ไอ้เฮีย
ก็อีสานไมเคิลแจ็คสันบักลาใน first season C2 mission big organization ชิลไลแมน possible ธรรมชาติ bro เขียวใสบ่ผสมมาบโรโดดสูงกว่ามาริโอบอโจคือโรมิโอจูเลียเฮเวียคอยนับคนเหนียวไม่ได้ภาพถ้าเพลงดังถึงภาพนอกกระแสยังภาพเป็นมังงาเราก็ภาพ
กูศิลปินทำฮิปฮอปไม่เคยทำสตริงกูยังพับยังเรียวแค่มีซาวพับกูศิลปินทำฮิปฮอปไปได้หลายวายบ่มีหลอกหมอลำผสมปอบ
มันง่ายๆมันก็ภาพนี่ก็ภาพภาพมันง่ายๆมันก็ภาพนี่ก็ภาพภาพให้ง่ายๆเป็นภาพดังหลายภาพภาพให้ง่ายๆเป็นภาพดังหลายภาพภาพ
งานการกูพับพับว้าวเพื่อนเธอพับพับ on top วันเลยลอลิพับทำพักสนามโปร Black Ops กูไม่ได้วอลเนี่ยโซมูวอลนายทุนก็สปอนเซอร์เหมือนแฟนชอบงอ กูเป็นแบบนี้อยากได้จังไม่ขอ รู้เยอะรู้มาก they don't want วงเฮียกู back with mask protect fake ไอ้เฮีย
Calling cops สู่มัน fake pop ชาสู่มา drop Creating ในไลน์คือ Steve Jobs อีไล blow job ซีดีบอกโอ้ย God พระเจ้าอยู่ข้างห้อง ส่วนน้องก็มีบ้องห้องสายมีน้ำท่อมเลือกเอา which one you wanna long ไม่ได้กอบแค่จะพอเพลงคนร็อกเลยมาพอทอมสันเสียงใสพอพอ
กูศิลปินทำฮิปฮอปไม่เคยทำสตริงกูยังพับยังเรียวแค่มีซาวพับกูศิลปินทำฮิปฮอปไปได้หลายวายบ่มีหลอกหมอลำผสมปอบ
มันง่ายๆมันก็ภาพนี่ก็ภาพภาพมันง่ายๆมันก็ภาพนี่ก็ภาพภาพให้ง่ายๆเป็นภาพดังหลายภาพภาพให้ง่ายๆเป็นภาพดังหลายภาพภาพ